ล้มแบบไหน เจ็บยังไง พรบถึงจะคุ้มครอง การพิจารณาว่าบุคคลนั้นเนี่ยเป็นผู้ประสบภัยจากรถหรือไม่นะคะ ให้ยึดหลักองค์ประกอบทั้ง 3 ประการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. มีบุคคลคนหนึ่งเจตนานำรถมาใช้ และได้เข้าใช้รถคันนั้น เช่น ผู้ขับขี่ได้ขับรถออกมาใช้เป็นพาหนะแล้ว 2. ระหว่างการนำรถมาใช้ และมีกิจกรรมอันเกี่ยวเนื่องกันกับการใช้รถแล้ว มีการก่อให้เกิดภัยจากรถขึ้น ซึ่งภัยนั้นอาจจะเกิดขึ้นจากผู้นำรถมาใช้ หรือผู้โดยสาร หรือจากบุคคลภายนอกรถก็ได้คำว่าระหว่างการใช้รถนั้นมิได้มีความหมายเพียงว่าขนาดนั้นรถต้องติดเครื่องอยู่ หรือรถต้องกำลังวิ่งอยู่เท่านั้น แม้รถจะไม่ได้ติดเครื่องอยู่ หรือกำลังวิ่งอยู่ก็ตาม หากช่วงเวลานั้นมีการกระทำหรือกิจกรรมใดที่เป็นการใช้รถ หรือที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้รถ ก็ถือว่าเป็นเวลาระหว่างการใช้รถ และข้อ 3 ภัยจากรถที่ใช้นั้นทำให้มีผู้ได้รับความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย หรืออนามัย ผู้ได้รับความเสียหายจะเป็นผู้นำรถมาใช้เอง หรือผู้โดยสาร หรือบุคคลภายนอกรถก็ได้ เรื่องนี้นะคะ หลายคนที่โดนหลอก เพราะฉะนั้นครั้งนี้รู้แล้วอย่าให้ใครหลอกเรานะคะ ด้วยความห่วงใยครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ